ผู้สาวหนาเวทีลุกขึ้นมาห่มหนาห่านสึกดึบอยู่
หือ ผู้สาวพะนะ มีแต่ผู้เฒ่า <laughs>
มีแต่แต่รุ่นเดียวมีแต่แต่ผู้สาวเหลือหน่อย
ว่ามันมีว่ามันมีแต่ผู้สาวเก่าบ่
อ่านได้บ่ อีหลี
อันบ่ต้องห่วงดอกกันบอยสิริชัยไปใส่กระไดขวัญใจไว้เกษียณ
อืม
ส่วนมากสิมีแต่รุ่นได้รับเงินเดือนผู้สูงอายุแล้วจะได้มาเจอ
ถ้าเป็นตาปลิวออกงามแต่ว่า เป็นตาปลิวเวิน ๆ เป็น
มันเป็นจังหวะมันจังสียนบอ
เออ แม่นมันลลมมันมาใช่
ลมมันไปข้างหน้าอยู่ลมมัน
อันนี้แล้วแล้วอันก็คือเมดเล่
อันผมก็ได้อยู่ได้กินน้ำผู้
อันนั้นปกติ
แม่น
เฒ่านี่ละแม่
แต่ว่าประมาณหกเพลงหนึ่ง บ่ได้หลายเพลงดอก ประมาณหกเพลง
อีแม่มาว่า
มะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมันเขาว่า
แม่อันเหตุถามจากใจเลยเถ่าพออยู่เฮียนเนี่ยมาน้ำบ่มื้อนี่
คลิปอีเวนต์มันบ่จริงใจเลย
ฟังก่อนเพิ่นนะแม่เด้อ
โอ้ยเสียดายเด้
เสียงคือแม่เพ้นแท้
คัน คันน้องบอยบ่ท่านในเมียนี่เขาเว้ากันได้เลยนี่แม่จ๋า
บอ แม่เอียง แม่เอียง
ลม
แจกฉันมาก
ลมแรงอีหลี
มันนั่นนั่นมันนั่นว่าเอาลงเอาลงเพิ่นว่า เขาสิเอาขึ้นแล้วที่แรกนั่น
แดนเซอร์เอ้ยอันผู้ใดอยากได้เมียเท่านี่ไปแจ้งหัวหน้า
พอดีบ่กล้า
อันน้องที่นี่เป็นจังเป็นบอยศิริชัยก็หากินน้ำน้ำตั้งแต่รุ่นนี้นี่แม่
บอคือมาซุมือเนี่ย
ปิด
จ๋า
เห็นบอเริ่มแล้วเริ่มผิดสังเกต
เทอม
ได้อยู่ได้กินน้ำ
แล้วเห็นบอ
แม่
รุ่นนี้ล่ะ
แม่นบ่น้อ
เพิ่นว่าได้เมียเท่ามันบ่อึดเงินใส่มันแม่นความแม่อีหลีใด
แม่นมักสาวจั่งซี้ติว่าติ ซ้อเลาสงสัยว่าเจ้ามักสาวหางเครื่องบ่
แม่นบ่ อันเงินประกันผัวตายนี่ใส่เหมิดไป
ว่าได้เว้า
เอ้า ข้อยอ่านซอดมันต้องเป็นแบบนี้
จังซี่แล้ว ใส่ผงชูรสไป
<laughs>
ไปเว้า
คันบอยศิริชัยบ่ทันได้แต่งงาน
หาอันนี้เว้าสิบ
เบ้าลอยเบ้าลอย
นี่เว้ากันได้เลย
โอ้ พู้นน่ะ โอ๊ย <laughs> มีอีกจักคนก็บ่เป็นหยังตั่วว่าซั้น
ไม่ใช่ใส่เสื้อแดงผมยาวๆดอกเขาแล้ว
ว่าหน้าข่อยไปบ่เป็นเราเป็นพี่น้อง
อิหยังก่อ
หือ
โอ้เมืองพ้นท้องนี่ของแท้อีหลีเด้อันโมเมนต์อย่างนี้ตะกี้กับมาหากินแถวพ้นท้องหนองพอกเมื่อมาดีนี่ล่ะนี่เขตเนี่ย
อืม
มาหากินเป็นโอ้ยเนาะ
เบ็ดเบ็ด
บ่มีหยังดอกแม่อันใดความสุขเฮ็ดไปคนเฮาจักสิตายมือใดแม่นบ่
พี่เสกมาดีมาดิ พี่เสกโลโซก็มานะครับ
ศาสนาจักสิมีอีหลีบ่อันใดอันใดที่เป็นความสุขเจริญหูเจริญตาเฮ็ดลงไปเลยตายไปแล้วนี่เฮ็ดหยังบ่ได้
เป็นนภาพ
เอาคันบ่ถือใจจกแบ่งห้าร้อยมาให้ดู
อ้วน <laughs> โอ้
แม่ข่อยมาว่าดีแท้เนาะว่าหน้าข่อยเลยไปบ่เป็นซ้ำบัดนี้
ไม่ใช่จวงไม่ใช่จวง ไอ้จวงไม่ใช่อิ๋วมันโคก ไม่ใช่อิ๋วไม่ใช่อิ๋วมันโคก
โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ยคุณพ่อคุณแม่มารักษาผู้ขาเด้อโอ้